มีใบแก้บนอยู่อ๋อผมไม่ได้ใช้ของขวัญวันเกิดเลย
แต่ไม่เคยใช้เลยนี่ก็บอกว่าเมื่อไหร่จะใช้พี่เนทอยากใช้เงินบอกว่าสู้ๆนะคือพี่ฝากเราด้วย <laughs> รู้เรื่องเลยนะ
อย่าเพิ่งชงเยอะครับไปไม่เป็น
อ๋อ อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
แบบดีมากค่ะ
ก็ให้พี่เน็ตก่อนเลยครับ
เอาเราดีกว่าเราเพราะว่าจริงๆเจเจกังวลมากว่าจะออกมาเป็นยังไงอะ
เอาผมเหรอ เอาใช่ใช่ผมก็รู้สึกว่าพอออกมาแล้วรู้สึกว่า กระแส feedback ดีดีกว่าที่คิดครับผมก็รู้สึกว่าแบบตัวที่เราตอนแรกเราก็กลัวว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆคนก็ชอบหลายๆคนก็ชมก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยครับผม
อืม อืม ครับ
ใช่
ตอนแรกคือดูเหมือนกังวลกันบ้างเหมือนกัน
ใช่ครับผมกังวลเพราะว่าด้วยความที่มันก็ผ่านระยะเวลามานานแล้วก็รู้สึกว่าคือมันต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวผมด้วยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออผมจะทำที่เหมือนกับพี่ๆแฟนคลับรอไหมอย่างเงี้ยครับผมแต่พอออกมาแล้วก็รู้สึกโล่งครับแล้วรู้สึกว่าทุกคนชอบแล้วก็เหมือนกับว่าคนที่รอคอยก็กลับมาอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วเจเจอะค่ะเพราะว่าตอนแรกดูกังวลเยอะมากเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกผมก็กังวลเพราะว่าก็จริงๆเราก็บทบาทของกนคุณหรือว่าเกล้าเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีความท้าทายสูงแล้วก็มีความยากเนาะด้วยความที่เป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ผมรับแสดงนำเป็นเรื่องแรกด้วยแล้วก็เป็นพีเรียดอีกมันก็เลยมีหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะกว่าหลายๆเรื่องเหมือนกันครับซึ่งพอ
อืม
เราไปแสดงหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่ามันมีความกดดันนิดนึงเช่นแบบว่าตอนแบบ เขาเรียกว่าอะไรตอนเวิร์กช็อปเนาะตอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ากลัวมันจะออกมาไม่ดีหรือเปล่าแต่ว่าพอมันออกมาแล้วจริงๆเราเห็น
อืม
pilot พร้อมๆกับทุกคนเลยครับผมตอนแรก
ใช่ครับผม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออก็ตื้นตันครับผมก็รู้สึกว่าชอบ
แต่นี่ต้องบอกว่าเหมือนกับพอได้ถ่ายทำอะครับผมรู้สึกว่าคือเจเจอะต้องเป็นแบบกับเส้นเรื่องเลยเพราะว่าด้วยความที่บทของน้องเจเจเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับว่าการที่แบบคือถ้าเรื่องนี้ได้ถ่ายทำจริงๆแล้วก็เหมือนกับได้ on จริงๆอย่างเงี้ยนี่ก็บอกว่าเจเจต้องแบบเอาให้อยู่เลยนะเพราะว่าเส้นเรื่องมันมาจากตัวน้องเลยอย่างเงี้ยตัวนักคุณครับ
ตอนนั้นคือต้องบอกน้องยังไง
บอกว่าสู้ๆนะคือพี่ฝากเราด้วย
อย่างนั้นเลยเหรอ
เราเล่นจริงๆก็ให้กำลังใจด้วยกันทั้งเจเจก็เต้คิมด้วยเพราะด้วยความที่ ยากมากๆเหมือนกับมันเป็นพีเรียดด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเวอร์ชั่น2ด้วยก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้เหมือนกับพัฒนามากขึ้นอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้กดดันตัวเองมากขนาดนั้นก็รู้สึกว่าเอาที่เราทั้งทีมมีความสุขใช่สุดท้ายแล้วเราทำเต็มที่ผลมันจะเป็นยังไงก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วใช่ครับผม
ใช่ใช่
ซึ่งหลังจากวันที่
ก็
trailer มันปล่อยวันนั้นวันที่ประกาศ line up
ครับ
ได้ไปเช็ค feedback ไหมคะ
โอ้
ก็เช็คครับผมแต่ว่าเอาจริงก็ไม่กล้าเช็คมากขนาดนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบว่ากลัวว่าอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดว่าคำชมเยอะก็อาจจะกลัวเหลิงแล้วกลัวแบบ
อ่
ติดประมาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม จริงจริง
ถ้าเกิดว่าเอามีหน้าลบถ้าเกิดเสพเยอะเกินไปก็อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าไปกดดันตัวเองยิ่งกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า
ก็เสพอยู่
ก็เสพอยู่แต่ว่าเสพแบบพอประมาณนะฮะ
<laughs> อ่า
ใช่ใช่ใช่แต่ก็มีการเช็คอยู่ครับหมายถึงว่าในช่วงแรกๆที่มันออกไปก็เช็คเช็คอยู่
ครับ
แปลว่าเจเจเป็นคนค่อนข้างที่จะ ขี้นอย
โอ้
โอ้นิดนึงก็
ให้พูดยาวเลยครับสุดๆอ่า
ใช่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  ใช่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 
ล้อเล่นเลยไม่คือเจเจ
แหม
มีเรื่องพูดเลย
ให้ผมให้ผมพูดของคุณแล้วล่ะ
อ่าโอเคไม่ก็เขาก็แบบเป็นคนปากแข็งแต่ขี้น้อยใจใช่ครับผม ใช่เป็นคนขี้น้อยใจเห็นอย่างเงี้ยคือเขาก็จะแบบพี่เน้นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างงั้นอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็เหมือนกับว่าเป็นคนเข้มแข็งแหละแต่ว่าลึกๆแล้วเขาเป็นคนขี้น้อยใจมากๆครับผม่ใช่เป็นคนขี้น้อย
ใช่ใช แล้ว เรา
เฉพาะบางคนหรือเปล่า
อ่า
อ่า
คือบางคนก็ทำให้น่าน้อยใจได้ทุกวันเหมือนกันครับผม
ทำให้หน่อย
อุ้ย
อุ้ย
นะ
อ่ะอันนี้พี่อยู่ทีมเราแล้วอ่ะเจเจพูดลูก
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวขยับเข้ามาหาพี่หน่อยมันจะหลุดเฟรมมันจะหลุดเฟรม
จริงๆ ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าอาจจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าพี่ มีการไม่ถนัดของเรื่องภาษาแล้วกัน
ครับผม
ใช้คำนี้ใช่มันก็จะมีบางคำที่แบบว่าพี่เนทอะ <laughs> พี่เนท
ใช่พี่ในบางทีด้วยความที่เราอ่ะพูดเราไม่รู้คำศัพท์บางคำไหนที่ควรใช้ไม่ควรใช้กับใครอย่างนี้แต่นี่ต้องขอบคุณน้องนะว่าเหมือนกับว่าน้องอ่ะ
เออ อ่าใช่
คือเหมือนกับว่าเข้าใจเราบางทีเราไม่ได้จะสื่อสารอย่างนี้แต่ว่ามันอาจจะแรงจริงเราก็ขอโทษเขาอย่างเงี้ยใช่ครับผมแต่น้องก็เข้าใจ
ใช่ ใช่ใช่ เออใช่คือ
ไม่เก็บมาคิดเนาะ
เข้าใจหรือเปล่า
เออเก็บมาคิดว่าเนี่ย
เข้าใจเข้าใจไม่คือผมแรกๆอะก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ อ่า
แต่ว่าหลังๆพอมันเจออยู่เรื่อยๆก็แบบว่าเออเราก็เข้าใจแล้วว่ารู้แล้วว่าแบบว่ามันเป็นเรื่องของการใช้ภาษาเฉยๆแต่ว่าสุดท้ายเราก็จะถามซ้ำก่อนว่าแน่ใจเหรอว่าจะพูดยืนยันที่จะพูดคำนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
แน่ใจ เอาจริงๆเหตุการณ์มันเหตุการณ์แต่เราไม่ได้นะแต่ว่าเหตุการณ์นั้นก็เหมือนกับเรารู้สึกเราพูดไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยเชื่อเอ้ยเราพูดไม่ดีเลยแล้วเรารู้สึกว่า
เอ อ
เราอยากขอโทษแล้วก็น้ำตาคลอ
ใช่ใช่
คือโดยปกติ พูดจา
อะไรนะครับ
เป็น
พูดจาแบบไม่พูดจาแบบนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ผมต้องเอาดวงเขาไปเช็คเนี่ย ว่าดวงการพูดไปตกอยู่ช่องมรณะหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่
คือผม คือไม่ได้ขนาดนั้นนะก็เกินไปแต่ว่าผมกับเจเจจะมีแบบมีปัญหากันช่วงแบบเนี้ยก็คือช่วงที่เราจะแบบมีเรื่องที่เรา
ไม่ผมเล่นเล่นเฉยๆไม่ ใช่
discuss กันเหมือนกับ
ใช่ใช่ใช่
คุยกันว่าแบบอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยใช่ครับผมใช่แต่
ใช่ อ่าอ่าพูดไปสิพูดไปสิ
ก็ได้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออแบบอย่างน้อยน้องก็จะแบบเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อครับไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นใช่ครับผม
เออแล้วแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าหลังๆผมก็จะถามก่อนแล้วว่าโอเคว่าจะพูดคำนี้จริงๆจริงๆเหรอจะพูดคำนี้ออกมาจริงๆเหรอเขาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าอ๋อเริ่มเข้าใจแล้วแหละแต่ว่าใช่
นอกจากเรื่องคำพูดมี น้อยใจอะไรเขาอีกไหมคะ
น้อยใจเหรอครับไม่ค่อยมีหรอกครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เรื่องนี้ก็พูดทุกตลอดเวลาแล้วแหละผมก็อาจจะถ้าเรียกว่า
ไม่ต้องบอกว่า
กินน้อยใจ ไปหมดวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ต้องบอกว่าผมเป็นคนที่แบบชอบบ่นหมายว่าคือแต่ก่อนทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นผมบ่นแต่คนนี้ผมรู้สึกว่าผมบ่นเพราะว่าผมเป็นห่วงเขาหมายว่าผมก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำให้เหมือนกับน้องแบบ
อ่า อ่าใช่
ดูดีขึ้นหรือว่ามั่นใจตัวเองขึ้นเราก็แบบเราเป็นพี่น้องเราก็รู้สึกว่าสิ่งไหนที่เราเคยอาบน้ำร้อนมาแล้วเราก็อยากแบบแบบแนะนำเขาอย่างเงี้ยใช่
ก็แต่ว่ามันไม่ได้น้อยใจอย่างเดียวก็ต้องชมว่าเออเนี่ยก็เขาก็ใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยครับใส่ใจรายละเอียดไงมันเลยทำให้แบบว่ามีหลายๆอย่างที่เขาอาจจะเมื่อกี้เขาพูดเองเนาะว่ามีการบ่นบ้างการงอนบ้างอะไรบ้างแต่เราก็เข้าใจครับเพราะว่าเป็นอะไรแต่ว่าเราก็มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดมันเลยทำให้แบบว่าเรารู้ว่าโอเคว่าตรงนี้โอเคนะตรงนี้ปรับนะตรงนี้อะไรก็คือปรับกันทั้งคู่นั่นแหละครับ
อาจจะเกินไป แบบบ่นบ้างอย่างงี้ ใช่ครับผม
บ่นบ่นมากๆนี่สถานะไม่ได้จะไม่ได้เป็นแค่ partner แล้วนะอีกนิดนึงอะ
เอ้ยผมมีใบแก้บ่นอยู่เออผมไม่ได้ใช้ของขวัญวันเกิดเลย
แต่ไม่เคยใช้เลยนี่ก็บอกว่าเมื่อไหร่จะใช้พี่เนทอยากใช้เงิน
แป๊บนึงนะคือพี่เน้นให้มาบอกว่าใช้ได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งใบใช่ไหมครับในแต่ละเหตุการณ์คือนี่เพิ่งผ่านไปไม่ถึง1
ใช่
เดือนนะครับผม
ก็ไม่ใช้ค่ะจะได้หยุดบ่นไง
เดี๋ยวรีบใช้ใช้คุณบอกว่ามันมีผลหนึ่งวันไม่ใช่เหรอครับ
มีผลหนึ่งวันไง
ใช่แล้วถ้าผมใช้หนึ่งวันวันต่อไปคุณก็ต่อใช่ไหมครับ
ก็หมดแล้ว
โอเค
ก็คือรอแบบ
ใช่
สำคัญจริง
ใช่ก็คือเดี๋ยววาเลนไทน์ปีหน้าเดี๋ยวผมขอเขาแล้วว่าปีนมา100 ใบได้ไหมเดี๋ยวเราไปงาน
ปีหน้ามันต้องเปลี่ยนใบเปลี่ยนแบบแล้ว
อ๋อเป็นแบบ
ๆนะคะ
เออ
เขาผมคิดแค่ว่าวันเกิดเขาก่อนละกันเดี๋ยวยังไม่ถึง
อ่ะเดี๋ยวผมคิดให้เขาด้วยอ่ะวันเกิดปีนี้
ยังครับ ยังครับแต่ คิดไว้แล้ว
อ่ะก็ใกล้แล้ว
คือของขวัญ อาจจะไม่ได้จำเป็นเพราะว่าเจเจอาจจะต้องการไปพวกนี้มากกว่า
ใช่แต่ว่าจะบอกว่าใช้นาทีก่อนใช้ก่อนเพราะว่าคือจริงๆอยากใช้แล้วเพราะว่าเหมือนกับอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากไปกินข้าวอย่างเงี้ยเหงากินข้าวคนเดียวเหงา
แต่คุณก็ชวนผมแล้วนี่
ชวนแล้วชวนแล้วชวนแล้ว
ใช่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับ
เรียกว่าเป็นสายเปย์
จริงๆสายเปย์ไหมก็เรารู้สึกว่าเราก็ แบ่งปันกันแล้วกันหมายว่าอยากไปใช้ชีวิตด้วยกันหมายว่ากิน
อ่าผมสรุปให้สั้นๆเลยใช่ครับเป็นสายเปย์ครับผมใช่ใช่
อ่า สายเปย์ก็ได้ถ้าทุกคน
แต่เขาเปย์ให้กับเราหรือเปล่า
เฮ้ยต้องถามเขาแหละ
ไม่นะพี่ฝนอยากไปกินอะไรเดี๋ยวไป <laughs> ไม่ก็รู้สึกว่าถ้าไม่เปย์น้องจะเปย์ใครล่ะถูกไหมล่ะ
มีตั้งหลายคนให้เธอเปย์
ขอบคุณครับ
ก็ จริงๆมีหลายคนแต่วันนี้มากันแค่นิดหน่อยเอง
ขอ
อ่า
เราหันไปไหมว่านั่นก็น้องเราหมด
ขอเราไปก่อนได้ไหม
อ๋อ
เลยนะ
ตีตีก็น้องทุกคนน้องหมดเลย
แต่ว่าทำไมเราถึงเปย์คนเดียวอ่ะ
ก็
เราเจอกันบ่อย
เจอกันบ่อยเจอกันบ่อยเจอกันบ่อยโอ้ยแถวนี้มันร้อนนะเนี่ย
เออ
ไม่มีพิรุธอะไรทั้งนั้น
ไม่มีพิรุธนะ
เราปกติพี่จะเปย์เรื่องอะไรคะเจ๊
พี่เนทเหรอครับเอาจริงๆบ่อยสุดคือเรื่องของกินครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราสองคนคล้ายกันก็คือแบบว่าเราเต็มที่ในเรื่องของอาหารเพราะว่าแบบบางทีทำงานเหนื่อยๆก็ให้รางวัลตัวเองโดยการกินอาจจะให้บ่อยไปนิดแต่ว่า
อืม
<laughs> ก็รู้สึกว่ามัน
รู้ตัว
ค่อนข้างที่จะ ฮิวเราได้ด้วยของหวานด้วยอะไรพวกนี้ใช่
ใช่ครับผม
คือหมายถึงว่าถ้าเราเดินไปเข้าร้านเขาแล้วก็คือสามารถสั่งอะไรก็ได้แล้วมีคนจ่ายให้อย่างเงี้ยหรอ
แน่นอนครับผม
ได้อยู่แล้วขอไปทันทีเถอะเงียนเชิญพี่ๆทุกคนครับไปด้วยไปมาแล้วไงไปได้อีก
ไปมาแล้ว เอาไปได้อีกไปได้อีก
ไปได้อีกครับผม
ก็เรียนเชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม
อุ้ยเราเชิญในฐานะอะไร
<laughs>
เอาดีๆ
อะไรนะ
เจอเลยเหรอ
เราเชิญในฐานะอะไรเอาดีๆ
อะไรนะ ฐานะ แม่แม่ที่เอ็นดูพวกเราไงครับผม
ไม่หมายถึงว่าเจเจอะไปเชิญเจเจเออ
เอาที่ ร้านอ่ะฐานะ
อ๋ อ
ใครจ่าย
อะไร
อะไรนะ
ใครจ่าย
ไม่รู้
เจ้าของร้านไม่รู้เรื่องเลยนะ
อย่าเพิ่งชงเยอะครับไปไม่เป็น
อ๋อ โอเคอย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้อง
เออ
บอกว่ามีเหมือนแบบว่าในไลฟ์บางครั้งที่แบบว่ามีคนเข้ามาพูดถึงไม่ดีพี่เนทก็คือ save น้อง
save ครับแต่หลังๆเราก็ข้ามไปเลยเหมือนกับว่าเราก็อ่านคอมเมนต์อื่นๆไปด้วยความที่เราก็เหมือนกับห้ามกันไม่ได้นะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างเหมือนกับมีหลายความคิดแต่เราก็รู้สึกว่าแต่หลังบ้านผมกับเจเจคุยกันตลอดว่าแบบเออถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ก็ควรที่แบบปล่อยวางหรือว่าปล่อยข้ามไปอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็รู้สึกว่า เออคือส่วนตัวของน้องก็จะมีเหมือนกับ inbox เข้ามาหาน้องอยู่เรื่อยๆแต่เราก็รู้สึกว่าแบบเออก็พยายามอย่าไปอ่านแล้วกันแต่ก็มันก็ห้ามไม่ได้เพราะน้องคนนี้เขาจะแบบอ่า โอเคอยากอ่าก็อ่านก็อ่าน
ก็อ่านก็อ่านยอมรับว่าอ่านอ่าน อะไรนะครับใช่ก็คือจริงๆก็ยอมรับตรงๆว่าเออก็ทุกวันนี้ก็ไม่ไอ้ก่อนหน้านี้ดีกว่าใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อ่านตลอดก็ดูแบบว่าเออเพราะว่าบางทีเราก็
ใช่ อะ
ดู feedback ของแต่ละคนแบบที่อยากคุยอะไรเงี้ยก็คอยรับรู้แต่ว่าบางทีก็อย่างที่ว่ามันก็อาจจะมี hate speech มาบ้างซึ่งบางทีก็เวลาที่เรารู้สึกว่าเรา
อืม
handle ได้มันก็โอเคแต่ว่าบางทีมันก็รู้สึกแย่ถึงขั้นที่ down แต่ว่า มันขึ้นอยู่สุดท้ายก็พักหลังก็เริ่มใช้วิธีบล็อกนะครับหมายถึงว่า เออมันเริ่มหนักมากๆจนเรารู้สึกว่ามันเริ่มส่งผลกระทบต่อความคิดเราแล้วเราก็เริ่มบล็อกบ้างคือบางทีเราก็รู้สึกว่ามันไม่อะไรเลยจริงๆนะหมายถึงว่ามันก็แบบรู้สึกว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจเขาว่าแบบว่าโอเคเขาก็เจอกับการเปลี่ยนแปลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเข้ามาก็อาจจะ เหมือนกับว่าไม่รู้เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็อาจจะว่าอาจจะมาลงที่เราอะไรอย่างงี้นิดหน่อยแต่ว่าเราก็เข้าใจเขาขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วมันก็มีบางยอมรับตรงๆว่ามันก็มีบางทีที่ทำให้เราดาวบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกรู้สึกว่า
อืม
เลือกวิธีที่แบบว่าเอออาจจะบล็อกแล้วอะไรเงี้ย
คือทำไมถึงอยากเสพมันอะในทั้งที่แบบว่าจริงๆแล้ว มันข้ามได้อะ
จริงๆใช้คำว่าอยากเสพไม่ได้อยากเสพดีกว่าคือหมายถึงว่าผมบางทีผมก็รู้สึกว่าผมก็รับ feedback จากหลายๆคนก็อย่างที่แบบว่าอาจจะมีเห็นบ้างที่ผมแบบเล่นกับพี่ๆที่ทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเราก็อยากจะ make my day เขาอยากจะรับรู้ความรักที่เขามีให้เราเนี่ยแหละครับแต่ว่าคือบางทีมันก็เป็นช่องทางเดียวกันแหละเนาะเป็นทางที่อ่านเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปอ่านหรอกครับแต่ว่าบางทีมันก็เห็นอะไรอย่างนี้ก็เลยเลือกวิธีที่หลังๆก็จะอาจจะเป็นการบล็อกแทนแล้ว
อืม
แต่เจเจเลือกที่แบบว่าอ่านแล้วเก็บไว้ไง
ใช่คือเรารู้สึกว่าบางทีอ่ะเราเหมือนทำตัวว่าตัวเองเก่งว่าแบบว่ารับมือได้ซึ่งมันมี feel นั้นอยู่จริงๆนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ตลอด ยอมรับว่ามันไม่ได้ตลอดใช่ ก็เลยพักหลัง
เย้
ครับ
ครับผม
บอกว่าเราไม่ต้องกลัวที่หลังอ่ะแคปให้แนทเลย
อ๋อ
เออได้
cap อยู่แล้วแต่ว่าเขาว่าคือเขาอะแรกๆอะ
ได้อยู่แล้ว
cap นะครับแต่หลังๆไม่ค่อย cap เพราะน้องเขากลัวผมแล้วคิดมากเหมือนกันแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแบบแต่ดีนะที่น้องมาแชร์ให้ผมฟังอย่างเงี้ยเพราะผมก็เหมือนกับเราก็คุยกันตลอดว่าแบบเออเราควรรับมือยังไงก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่น้องแชร์มาให้ผมเพราะผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราก็เป็น safe zone ให้น้องเขาอย่างเงี้ยครับผม
ก็รับมือได้ดีขึ้นครับใช่
อืม
เดี๋ยวก็แต่ตอนนี้ก็คือเสพไอ้ที่แบบดีๆเนาะ
ใช่ครับ
ดีๆครับดีๆ
นี่ feedback ในภพเธอคือผมเข้าไปดูไม่เห็นมีใครพูดถึงผมเลยมีแต่พูดถึงน้องแล้วก็พี่คิมเออแล้วก็เต้ผมก็รู้สึกว่าเออทุกคนเห็นผมไหมครับเห็นพี่หมื่นไหมครับ
ใช่ใช่ โอ้ยมี ใช่ เพราะทุกคนเขารักแล้ว
แซวเล่นแซวเล่น
ไม่ต้องน้อยใจนะไม่ต้องน้อยใจ
ไม่น้อยใจไม่น้อยใจแซวแต่ดีใจครับผมที่เหมือนกับคนชอบทั้งน้องเจเจแล้วก็ชอบทั้งน้องคิมใช่ครับผม
รอดูนะ
ได้ครับผม ขอบคุณครับ
อย่าไปอ่านสิลูก